สวัสดีค่ะ ทำไมวันนี้ ดูลุคเป็นแบบผู้หญิงแรงอะ ตอนแรกเราก็ทาปากสีชมพูแล้วก็จะดูเป็นผู้หญิงแบบคาวาอินะคะ แต่ซีนสุดท้ายคือแบบทาปากส้มเลย แล้วก็จะดูเหมือนเป็นผู้หญิงแบบ เปรี้ยวๆ เอ๊ะกลิ่นตัวหรือเปล่า หรือไม่ใช่นะ <laughs> วันนี้นะคะก็สวัสดีทุกๆคนด้วยที่ดูแล้วก็ติดตาม Socialcam ของลูกน้ำอยู่นะคะ ขอถือแบบนี้แป๊บนึงเพราะว่าขับรถไปอยู่นะคะ เดี๋ยวจะโดนรถเมล์สอยตูดนะคะ วันนี้นะคะขอมาพูดหน่อยว่าคิดถึงจังเลย ไม่ได้มาลงคลิปแบบว่าพูดอย่างนี้นานแล้วนะคะ คลิปที่ลงล่าสุดก็มีแต่ขายของขายของนะคะ ถ้าใครรำคาญก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วย วันนี้นะคะเห็นแต่งตัวจัดขนาดนี้ทรงผมเป็นก้อนขี้หมาอยู่บนหัว <laughs> เพราะว่าตอนจะกลับแล้วขอแบบรวบๆขึ้นไปดีกว่าเพราะว่ามันเหนียวนะคะ ก็วันนี้ไปถ่ายแบบมาของ Prince Charming นะคะ เป็นคอลเลกชันใหม่ เป็นกางเกงยีน handmade ที่มาปักหมุดมาฟอกสีทุกอย่างทำเองราคาก็ถูกมากๆด้วย เดี๋ยวเขาจะเปิดตัวคอลเลกชันใหม่น่าจะเป็นวันจันทร์ไม่ก็อังคารแล้วลูกนายก็มีของมาแจกอีกตั้งหากก็คอยติดตามกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็เพิ่งกลับจากปักกิ่งมาไม่ถึง2อาทิตย์ก็จะสอบแล้วเนี่ย ตอนนี้ต้องอ่านหนังสือแล้ว แต่ก็ยังคงไปทำงานอยู่นะคะ เมื่อวานก็ไปถ่ายรายการของ Shop on Tour มา ซึ่งมีข่าวดีของ คนที่ขายของในอินเทอร์เน็ตนะคะ ลูกน้ำก็พอมีช่องทางแล้วเนี่ยก็อยากจะช่วยทุกๆคน ก็เหมือนกับว่าใครที่ขายของในอินเทอร์เน็ต ก็อาจจะทิ้งข้อมูลว่าขายอะไรทางไหนมี IG ชื่ออะไรแล้วก็เบอร์โทรไว้นะคะ เพราะว่าในรายการเนี่ยก็จะมีช่วงใหม่ก็คือช่วงเหมือนแบบโปรโมทสินค้าในอินเทอร์เน็ตให้ฟรีอะไรอย่างนี้ เป็นไงล่ะ ก็รายการชื่อรายการ Shop on Tour อยู่ทางเคเบิลนะคะ อย่าเพิ่งถามว่าช่องไหน เพราะว่าตอนนี้นะก็ยังหาไม่เจอเลย เพราะแต่ละพื้นที่มันนั้นช่องมันนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าช่องไหนนะคะ ก็จะพยายามแบบมีอะไรดีๆนะคะ อะไรที่ช่วยเหลือกันได้นะก็จะพยายามช่วยเหลือทุกคนนะคะ จะได้ขายของกันเยอะๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนับสนับสนุนให้บางเด็กบางคนนะก็ยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่เลย ก็มาขายของผ่านอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยนะก็เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ก็ควรจะช่วยพ่อแม่ประหยัดตังค์อะไรบ้าง โอเค แล้วตอนนี้นะคะ ลูกน้ำก็จะบอกว่าวันนี้โปรโมชั่นใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะคะสำหรับโปรโมชั่นของลูกน้ำเอ๊ะ ไอคีการ์ดเข้าคอนโดไปไหนนะแป๊บนึงนะ เปิดให้หน่อย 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 เย่ทำไมไม่เปิดให้ล่ะ เปิดให้หน่อยสิ เปิดให้หน่อย ใช้ระบบแบบพูดในใจ <laughs> แล้วยามเขาก็จะเปิดให้อะไรอย่างนี้ ไม่ใช่นะคะ ก็ เมื่อกี้พูดถึงอะไรวะ ลืม อ่ะ เอาเป็นว่าโปรโมชั่นใกล้จะหมดแล้วค่ะ อยากได้ก็รีบซื้อนะคะ เพราะว่าตอนนี้สำหรับใครที่สั่งดีท็อก3กล่องขึ้นไปนะคะ 2,000 บวก 70 บาท จะได้ มีสิทธิ์ลุ้นรับครีมหอยทากหรือ Snail Cream ของแท้จากเกาหลีไปเลย มูลค่าเกือบ 2,000 บาท ซึ่งจำไม่ได้ว่าซื้อมาเท่าไหร่โอเคไหม ก็พยายามจะลดแลกแจกแถมให้สุดๆแล้วนะคะ วันนี้ก็วันที่ 27 แล้ว ก็ให้เวลาถึงแค่สิ้นเดือนนี้เพราะว่าเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกซึ่งตอนนั้นที่เลื่อนก็เพราะว่าติดไปปักกิ่งด้วย โอเค นะจ๊ะ สาวๆ บ๊ายบาย เดี๋ยวมีอะไรก็จะมาพูดคุยกันอีกนะคะ คิดถึงทุกคนนะ จุ๊บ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  รู้สึกจะปัญญาอ่อนนะอ๋อนี่เรามีตัวอย่างกางเกงของปิ้งชามิงให้ดูด้วย นี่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 เห็นไหมสวยไหม อาจจะไม่เห็น เป็นกางเกงยีนขาสั้นแบบนี้นะคะแล้วก็ไปจิกมาหนึ่งตัว สีสันน่ารักมากๆเลยราคาไม่แพงด้วยใครอยากได้ก็รอเขาเปิดตัวอาทิตย์หน้านะคะ ตอนนี้ LOOKNAM ก็ใกล้จะถึงแล้วดูซิต้องทำงานด้วย ส่งของไปด้วย แล้วเดี๋ยวต้องอ่านหนังสือสอบด้วย ก็ถ้าตอบไลน์ช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อย่าเพิ่งวีนอย่าเพิ่งบ่นอย่าเพิ่งด่านะคะ เพราะเราก็ตั้งใจทำด้วยความแบบว่าตั้งใจแล้วเราก็ทั้งลดทั้งแถมทั้งทุกอย่างเลย โอเค ถึงแล้วบ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปล้างหน้าอาบน้ำแล้วก็ไปอ่านหนังสือต่อเพราะไม่งั้นน้ำจะต้องหลับแน่ๆเลย เป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ขยันทำมาหากินสู้ชีวิตสลามบุกสู้ชีวิตสลามว่ะ แล้วก็ใครที่กำลังสอบอยู่นะคะ ขอให้ตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็ขอให้ข้อสอบให้ได้นะคะ บ๊ายบาย